คนชัย
สวัสดีค่ะผิงค่ะประธานชมรม
สวัสดีค่ะโบทค่ะรองประธานชมรม
สวัสดีครับโชกุนครับผู้จัดการศูนย์เพื่อนใจ
สวัสดีครับเหนือครับเลขานุการชมรม
ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านคะด้วยพระมหากรุณาธิคุณอันยิ่งใหญ่ของทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีทรงเสด็จเปิดศูนย์เพื่อนใจเมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ สร้างความปลาบปลื้มใจให้แก่พวกเราชาวอำเภอประโคนชัยอย่างหาที่สุดมิได้
พระองค์ทรงเล็งเห็นปัญหาสำคัญของยาเสพติดภายใต้คำขวัญที่ว่า
จากพื้นที่อารยธรรมของโบราณดินแดนแห่งความศักดิ์สิทธิ์พวกเราเชื่อเหลือเกินว่าไม่ควรมียาเสพติดและอบายมุขเข้ามาในพื้นที่แห่งนี้ แต่ทว่าสภาพภูมิประเทศที่ติดกับชายแดนประเทศกัมพูชา มีเพียงเทือกเขาสูงกั้นขวางไม่อาจสกัดกั้นการลักลอบขนยาเสพติดเข้ามาได้เลย มีเพียงภูมิคุ้มกันแห่งความดี ซึ่งทำหน้าที่เป็นกำแพงแห่งศีลธรรม
เรามุ่งมั่นที่สืบสานพระปณิธานขององค์ประธานโครงการ และเราจะไม่หยุดเพียงเท่านี้
จะทำต่อไป
เป็นโครงการเยาวชนเพื่อเยาวชน เด็กนำ
เป้าประสงค์เราพร้อมที่จะรักษามาตรฐานต้นแบบระดับเงินในปีที่หนึ่งและก้าวต่อไปเพื่อความเป็นต้นแบบระดับทองระดับเพชรและระดับยอดเพชร
เราปฏิบัติงานโดยมีคำสั่งแต่งตั้งอย่างชัดเจน และปัจจุบันเรามีสมาชิกตามเกณฑ์อายุที่กำหนด หกถึงยี่สิบสี่ ปีจำนวน เจ็ดพัน คน
ชมรม To Be Number One และศูนย์เพื่อนใจตั้งอยู่ชั้นล่างอาคารสองสามารถมองเห็นได้ชัดเจนสะดวกต่อการใช้บริการพื้นที่มีขนาดกว้างขวาง อุปกรณ์และสำนักงานได้รับการสนับสนุนทำให้การจัดกิจกรรมเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ
โดยเรามีการทำงานยึดมั่นตามหลักสามกกที่หนึ่งกรรมการแบ่งออกเป็นสองกลุ่ม กลุ่มที่หนึ่งคณะกรรมการกิตติมศักดิ์นำโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์ท่านทัชกรหัตถาธิยากูล และคณะครูที่ปรึกษาภายในโรงเรียนนำโดยท่านผู้อำนวยการโรงเรียนท่านประเสริฐชัยพิสารดำและคณะครู
ที่สองคณะกรรมการชมรม To Be Number One ประกอบไปด้วยประธานชมรม รองประธานชมรม และคณะกรรมการฝ่ายต่างๆ โดยพวกเรานะครับเป็นคณะกรรมการรุ่นที่ห้าซึ่งได้รับการคัดเลือกและเป็นที่ยอมรับของสมาชิกทุกคนในโรงเรียน ทั้งนี้พวกเราจะทำหน้าที่เป็นอาสาสมัครศูนย์เพื่อนใจเป็นเวลา และจะเป็นคณะกรรมการชมรมอีก รวมทั้งสิ้น
มีการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างหน้าที่ความรับผิดชอบอย่างชัดเจน มีการจัดทำระเบียบข้อบังคับสำหรับคณะกรรมการเพื่อความเป็นมืออาชีพและถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่น
เอ๊ะและที่เราประชุมทุกเดือนเนี่ยเราประชุมอะไรกันบ้างเหรอครับ
อ๋อ เราประชุมกันทุกเดือนอย่างน้อยเดือนละครั้งเพื่อวางแผนการดำเนินงานของชมรม โดยเราประชุมแบบวิถีใหม่ New Normal ผ่านทาง Google Meet และต้องมีคณะกรรมการเข้าร่วมไม่ต่ำกว่า สองในสามเพื่อความเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด
แล้วการพัฒนาแกนนำล่ะ
มีการให้ความรู้เรื่องเพศศึกษายาเสพติดและภาวะการเป็นผู้นำ
กองที่สองกองทุน เรามีบัญชีหมุนเวียนเงินเพื่อใช้ในกิจกรรมต่างๆในชื่อของชมรม To Be Number One โรงเรียนประโคนชัยพิทยาคม เรามีการเบิกจ่ายสองในสามในปีการศึกษาที่ผ่านมา และเรามีเงินใช้จ่ายจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท และมียอดเงินคงเหลือทั้งสิ้น สองหมื่น บาท
เอ แล้วเงินที่ได้มาจากไหนบ้างเหรอครับ
พวกเราได้เงินมาจากการจัดจำหน่ายเสื้อ To Be Number One มีการระดมทุนจากกิจกรรมผ้าป่าสามัคคี พร้อมทั้งจัดทำกระยาสารทอินเตอร์และชาสมุนไพรเพื่อจัดหารายได้เข้าสู่ชมรม และพวกเรายังได้ส่งเข้าประกวดซึ่งได้รับรางวัลระดับประเทศมาแล้ว
มีการจัดจำหน่ายดอกไม้ในวันวาเลนไทน์ To Be ส่งจุ๊บ To Be บุญเติมร้องเพลงเปิดหมวกตามตลาดนัดคลองถมยังมีการระดมทุนณสนามฟุตบอลช้างอารีนาตามแมตช์ฟุตบอลนัดสำคัญต่างๆด้วย และเราได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงานต่างๆทั้งภาครัฐและภาคเอกชน
ขอบคุณค่ะ ก่อนที่สามก่อนกิจกรรมเรามีกิจกรรมที่เหมาะสมและสอดคล้องยุทธศาสตร์ทั้งสามยุทธศาสตร์อย่างหลากหลาย เกิดประโยชน์เพียงพอ โดยกิจกรรมเป็นกิจกรรมที่สมาชิกสนใจและเกิดประโยชน์สูงสุด
การรณรงค์ปลุกจิตสำนึกและสร้างกระแสนิยมที่เอื้อต่อการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดโดยพวกเรามีการรณรงค์และสร้างกระแสเพื่อช่วยปรับเปลี่ยนค่านิยมและพฤติกรรมของสมาชิกให้เป็นคนเก่งและดี
มีการจัดกิจกรรมมากมาย อาทิกิจกรรมรณรงค์ต่อต้านยาเสพติด
กิจกรรมบนงดสูบบุหรี่โลก
กิจกรรมรณรงค์สร้างกระแสมีการใช้สื่ออย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอไม่ต่ำกว่า แปด ครั้งต่อปี มีการประชาสัมพันธ์เสียงตามสาย โดย วี เจ ทู บี มีการจัดทำป้ายนิเทศโครงการต่างๆ
มีการจัดงานวันครบรอบวันก่อตั้งชมรม To Be Number One เพื่อรวมพลังใจให้เป็นหนึ่งเดียว
มีการจัดทำโครงการ To Be Exercise กีฬาปอพอครับ และกีฬา To Be น้องใหม่ต้านภัยยาเสพติด เพื่อให้สมาชิกทุกคนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงห่างไกลจากยาเสพติด
และล่าสุดพวกเราได้แสดงพลังชมรมพวกเราในงานบุรีรัมย์มาราธอน สองพันยี่สิบเอ็ด ซึ่งเป็นงานวิ่งระดับโลกที่พวกเราสุดแสนจะภาคภูมิใจ
ชมรมของเรามีการประกวด To Be Idol เพื่อเป็นตัวแทนจังหวัด และเราก็ได้เป็นตัวแทนเข้าแข่งขันในรอบภาคตะวันออกเฉียงเหนือถึงสองคน
มีการบริจาคเงินเพื่อสมทบทุนช่วยเหลือแก่สมาชิกที่ประสบอัคคีภัย และนอกจากนี้เรายังได้รับโอกาสดีๆจากผู้ใหญ่ให้จัดโครงการ To Be Got Talent บินลัดฟ้าสู่ญี่ปุ่น ไปแสดงความสามารถทางวัฒนธรรมณกรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่น
และพวกเรายังได้จัดกิจกรรมทางออนไลน์ เช่นกิจกรรม To be ตีป้อม To be Free Fire To be Acoustic in Love To be เมืองต่างและสาว และ To be พนมรุ้งและสาว
ชมรมมีการเข้าแข่งขัน To Be Number One Dance Style รุ่น Teenage เข้ารอบชิงชนะเลิศระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
จากการดำเนินงานของยุทธศาสตร์ที่หนึ่งพบว่าสมาชิกของชมรม To Be Number One โรงเรียนประโคนชัยพิทยาคมนั้น มีการรณรงค์และสร้างกระแสเพื่อการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดโดยสร้างผลงานและภาพลักษณ์ที่ดีให้กับชมรมและจังหวัดเป็นประจำอย่างต่อเนื่อง
ยุทธศาสตร์ที่ สอง การเสริมสร้างภูมิคุ้มกันทางจิตใจให้แก่เยาวชน เรามีศูนย์เพื่อใจชมรม To Be Number One จัดกิจกรรมเสริมสร้างและพัฒนาคุณภาพสมาชิก โดยเราจะมีการบริการให้คำปรึกษาในวันจันทร์จนถึงวันศุกร์ เวลา เจ็ดนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกา มีอาสาสมัครประจำศูนย์ประกอบไปด้วยผู้จัดการศูนย์ รองผู้จัดการศูนย์ และอาสาสมัครฝ่ายต่างๆ
ซึ่งกิจกรรมภายในศูนย์จะเน้นการปรับทุกข์ สร้างสุข หาพัฒนา อี คิว มีบริการให้คำปรึกษาผ่าน ไลน์ Facebook และเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ทู บี ที ที ซี ดอท เน็ต และยังสนับสนุนให้เยาวชนใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์อีกด้วย
และนอกจากนี้เรายังได้ส่งแกนนำไปสร้างประสบการณ์ที่เดอะพายรีสอร์ทจังหวัดปทุมธานีในกิจกรรม To Be Number One แคมเปญประจำทุกปี และเรายังได้จัดทำโครงการค่ายผู้นำเยาวชนคน To Be เพื่อสร้างแกนนำและขยายเครือข่าย To Be ให้กับโรงเรียนต่างๆในจังหวัดบุรีรัมย์
มีการจัดอบรมเชิงปฏิบัติการให้กับแกนนำชมรม To Be Number One ณ จังหวัดจันทบุรี ร่วมกับสภาเด็กและเยาวชนเทศบาลตำบลประโคนชัย
และยังมีกองพันน้ำหวาน To Be พี เค ซี เพื่อจัดกิจกรรมให้กับกลุ่มเพศทางเลือก
ชมรมของพวกเรามีทีมคอยสอดส่องนักเรียนที่มีภาวะเสี่ยงในการติดสารเสพติดและนำไปสู่การปรับเปลี่ยนพฤติกรรม
เรามีการตรวจปัสสาวะให้แก่นักเรียนครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เราพบเคสที่มีความพัวพันกับการใช้สารเสพติดหนึ่งราย และเราสัญญาว่าจะรักษาเป็นความลับ และดูแลเพื่อนสมาชิกของเราเป็นอย่างดี คอยดูแลสอดส่อง ปรึกษาปัญหา พัฒนาความสามารถ ผลักดันส่งเสริม เพิ่มและคืนคนดีสู่สังคม
มีบริการให้คำปรึกษาและรวบรวมสถิติ พบว่าปัญหาเรื่องการศึกษาต่อนั้นมีมากเป็นอันดับหนึ่งเลยนะครับ ด้วยเหตุนี้ทำให้เกิดโครงการปีวิชาการ โครงการปีครีเอทและโครงการปี พี พี แคส ซึ่งส่งผลให้พี่ในชมรมของพวกเรานั้น สอบติดในคณะที่ใช่มหาลัยที่ชอบกันเป็นจำนวนมากจากโครงการปี portfolio
เช่น พี่อุ๋งอิง นางสาวเจนัตตาแสงเพชร อดีตประธานชมรมสอบติดทุนศักยบัณฑิตคณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี ในรอบการสะสมผลงาน ติดเพียงคนเดียวของจังหวัดบุรีรัมย์
และ
เลิศมากแม่ จากการดำเนินงานจากยุทธศาสตร์ที่สองพบว่าสมาชิกทุกคนมีภูมิคุ้มกันต่อตนเอง มั่นใจและห่างไกลจากยาเสพติด
ยุทธศาสตร์ที่ สาม การสร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดและพวกเราได้มีการร่วมกิจกรรมกับโรงเรียนห้วยราชพิทยาคมยังได้ยังได้มีการขยายเครือข่ายและพัฒนาเครือข่ายความมั่นคงให้มีความเข้มแข็งยิ่งขึ้น
จนทำให้โรงเรียนเหลิงพนาวิทยาคม โรงเรียนขนุนหักพิทยาคม และโรงเรียนหนองกี่พิทยาคม ซึ่งเป็นโรงเรียนในเครือข่ายของพวกเรา ได้เป็นตัวแทนของจังหวัดบุรีรัมย์ในการประกวดชมรม To Be Number One ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือในปีนี้อีกด้วย และเรายังได้จัดต้อนรับคณะศึกษาดูงานจากจากจังหวัดสุรินทร์ จังหวัดภูเก็ต จังหวัดน่าน และเจ็ดจังหวัดชายแดนภาคใต้
มีการแลกเปลี่ยนการดำเนินงานของชมรม To Be Number One การจัดทำ เอ็ม โอ ยู กับจังหวัดราชบุรี วิทยาลัยเทคนิคราชบุรี จังหวัดหนองบัวลำพู สถานพินิจ จังหวัดภูเก็ต จังหวัดพิษณุโลก จังหวัดขอนแก่น และจังหวัดอุดรธานี และยังได้มีการร่วมงานสัมมนาเครือข่าย To Be Number One จากทั่วประเทศ เพื่อกระชับความสัมพันธ์เพื่อนพ้องน้องพี่ชาว To Be
จากการดำเนินงานตามยุทธศาสตร์ที่ สาม เรามีเครือข่ายที่เข้มแข็งและมีผู้ใหญ่ใจดีให้การสนับสนุน มีการทำ เอ็ม โอ ยู ร่วมกันในปี สองพันห้าร้อยสิบสาม เราขยายเครือข่ายจำนวน สามสิบสี่ โรงเรียนเพื่อให้ความช่วยเหลือทั้งเครือข่ายใหม่และเก่าเป็นการปักหมุด To Be สร้างเครือข่ายทุกพื้นที่ด้วยความ
ต่อเนื่องมั่นคงและยั่งยืน
ความภาคภูมิใจของชมรมพวกเรา ผลิตภัณฑ์ชมรมพวกเราได้รับรางวัลชมเชยระดับประเทศในรายการโอท็อปจูเนียร์ถึง สาม ปีซ้อน สมาชิกของพวกเราได้รับรางวัลชนะเลิศการประกวดประดิษฐ์กระทงดอกไม้ธูปเทียนแพงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนถึง สาม ปีซ้อนและสองถ้วยพระราชทาน
อาสาสมัครปรับทุกข์ของเราได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สอง การแข่งขันนักเรียนเพื่อที่ปรึกษา วาย ซี จากงานศิลปะหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติในครั้งที่ผ่านมา
และวงดนตรีลูกทุ่ง To Be Number One เฟื่องฟ้าขาวของพวกเราได้รับรางวัลพระราชทานรางวัลชนะเลิศจากในหลวงรัชกาลที่สิบและกรมสมเด็จพระเทพถึงสามถ้วยพระราชทาน
วงสาม และนางสาวกองอนุดันประธานชมรมและนายพีรดวงใจผู้จัดการศูนย์เพื่อนใจได้รับรางวัลนักเรียนพระราชทานจากสมเด็จเจ้าฟ้ากรมหลวงราชสารินีสิริพัชรมหาวชิรราชธิดา
สมาชิกชมรมของเราได้รับของขวัญพระราชทานจากองค์ประธานโครงการในวาระครบรอบ สิบแปด ปี To Be Number One ในกิจกรรมแสดงความคิดเห็นผ่านไลฟ์สดที่ผ่านมา
จากการดำเนินงานอย่างต่อเนื่องมากกว่า ห้า ปี เรามีแผนการปฏิบัติงานตามแผนการปฏิบัติการครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และมีการประเมินผลของชมรมในทุกๆกิจกรรม ในเชิงปริมาณพบว่าสมาชิกครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เข้าร่วมกิจกรรมของชมรมเฉลี่ยเฉลี่ยเดือนละ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
มีความเข้าใจเกี่ยวกับโครงการ To Be Number One หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และในเชิงคุณภาพ สมาชิกเป็นคนเก่งและดีไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดและอบายมุขจึงเป็นตัวชี้วัดความสำเร็จว่า
การทำ To Be เป็นการทำความดี มีผู้นำเข้มแข็ง สมาชิกเข้มข้น ส่งต่อและขยายเครือข่ายความดี โดย To Be Number One น้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณด้วยดวงใจ ทูลกระหม่อมทรงเป็นหลักชัยของเราชาว To Be
ขอบคุณตัวแทนผู้นำเสนอจากโรงเรียนประโคนชัยพิ